ลมมาแล้วค่ะ ลมมาก่อนแล้ว พายุโนอึลมาแล้ว ลมมาก่อนนะคะเนี่ย ดูดิ อันนี้เข้าจังหวัดมุกดาหารแล้วนะคะ คุมหมดเลยนี่ค่ะ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วคุณ พายุโนอึลมาแล้ว อู้มึงเนี่ย โอ้ไหลไวอีหลีว่ะเมฆนี่มึงเนี่ยคุณ ไหลเร็วอย่างคักเลย มาเข้ามุกดาหารแล้วมึงนะคุณ ขึ้น มันมาแล้ว
เวียดนาม สัมผัสกำลังมา
อ๋อระเบิดเลยมึงเลย มันมาแล้วค่ะมึงเนี่ย คุ้มคักเลยมึงเนี่ยโอ้โห มันมาแล้วมันขามฟังมาแล้ว เบิ่งเด้อระวังเด้อพี่น้องเด้อ มันขามฟังมาหาเฮาไทยเฮาแล้วมึงเนี่ยนี่ เห็นบ่นี่แม่มืดคืออยู่พุ่นโอ้โห โอ้ยระวังเอาเด้อ